โปรโมชั่นรักมีวันหมดอายุหรือไม่ วัยรุ่นที่ตลาดนัดสะพานพุทธไนท์มาร์เก็ตคิดเห็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
ไม่มีวันหมดอายุครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะใส่ใจกันมากแค่ไหนครับ ตอนนี้ก็คบกันจะ 5 ปีแล้วครับความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิมเหมือนตั้งแต่วันแรกที่คบกันเลยครับ
ต้องมีวันหมดอายุอยู่แล้ว เป็นช่วงโปรเท่านั้นนะคะที่ว่าผู้ชายจะดีๆ
ไม่มีนะ เพราะว่าเราก็ทำให้เหมือนวันแรกที่คบกันเลย สม่ำเสมออะค่ะ
มีครับผมเบื่อครับ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าความรักเราเติมเต็มให้กันตลอด ทำกิจกรรมอะไรที่แบบว่าใช้ชีวิตด้วยกัน
มีนะคะคบกันไปนานๆมันก็จะเกิดการเบื่อ พอเบื่อแล้วแบบโปรมันก็หมดไปแล้วอะอะไรที่เราอยากได้เขาก็เริ่มแบบไม่ค่อยทำให้